คุณสมบัติของเลนส์ Blue Control ก่อนอื่นโบต้องบอกก่อนเลยว่า ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมากมาย ในยุค 4G 5G ซึ่งคนเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ มือถือได้ แล้วมีเลนส์อะไรล่ะที่จะสามารถช่วยป้องกันได้ วันนี้โบจะพามาทำความรู้จักกับคุณสมบัติของเลนส์ Blue Control เลนส์ Blue Control ช่วยกรองแสงสีฟ้า รังสีอินฟราเรด ป้องกันคลื่นแม่เหล็ก ลดแสงสะท้อน เคลือบกันรอยขีดข่วน ลดรอยฝุ่น รอยหยดน้ำเกาะบนผิวเลนส์ แล้วใครล่ะที่เหมาะกับเลนส์ชนิดนี้ ก็คือคนที่ใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์ มือถือนานเกิน 4 ชั่วโมง มีรังสี UV 400 นาโนเมตร ช่วยลดอาการแพ้แสง ตาแห้ง แสบตา เคืองตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อทราบถึงคุณสมบัติของเลนส์ Blue Control แล้ว อย่าลืมรีบๆหามาใส่กันนะคะ ไว้พบกับโบใหม่ในคลิปหน้าค่ะ